สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ เย็นวันนี้นะคะ จะพามาดูมาท่องเที่ยวสวนผักของเราค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรกมีต้น ผักชีลาวค่ะผักชีลาว นะคะ อันที่สอง คือผักกาดค่ะผักกาดยังไงยาย กวางตุ้งเหรอกวางตุ้งนะคะกวางตุ้ง อันนี้ผักคุณยายนะคะ ซื้อเมล็ดมาเห็นแล้ว อันนี้คือ ผักกาดหินนะคะผักกาดที่มีกลิ่นฉุน นะคะอย่างละนิดละหน่อยนะคะ อันนี้ก็กวางตุ้งอีกนะคะอันนี้คือ หอมป้อมบ้านเฮานะคะ พาไปดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ นี่ดูสวยงามนะคะ อันนี้ก็ ถอนต้นกวางตุ้งมาแล้วก็มา ปลูก มาดำมาปักชำให้มันเป็นต้นสวยๆนะคะ ตรงนี้ ต่อไป ของเรานะคะ อันสวยงามมากเลย คือแตงค่ะ คือแตงกวา อันนี้น้อยๆปลูกหน่อยนะคะกำลังจะเป็นลูก เรามาดูลูกกันนะคะ ลูกตัวเล็กๆนี่นะคะ แล้วอันนี้ก็แตง อันนี้แตงอะไร อันนี้แตงยาวเหรอคุณยาย แตงยาว นี่คุณยายก็จะปลูกยาวนะคะ โอ้สวยงามมากนะคะ แล้วรักษาดีค่ะ รักษาดีแล้วเนี้ยมสมือสมือสมือนะคะ
ไทยผู้นี้ไม่ผลพัฒนาทางนี้
ค่ะ โอ้ยสวยงามค่ะ
พัฒนาเขากำลังเบะว่านี่พ่อเบะ
เวลา กิน เดี๋ยวเบิร์ดหุ้นนี่ก็ เบิร์ดหุ้นนี่ก็ซื้อมาปลูกอีกไปเรื่อยๆนะคะ มันหนาหนาวก็เริ่มสิมีผักนะคะ อันนี้คะน้าคะน้าก็นิดนะคะ อย่างละนิดนะคะ คะน้ากำลังนิดๆนะคะ ต่อด้วยอันนี้เบี้ยเล็กๆของมันนะคะ อาจจะเป็นผักชีหอม นะคะ แล้วอันนี้คือผักบุ้ง ผักบุ้งก็สวยงามนะคะ บุ้งก็สวยงาม ตอนนี้ก็ยังเล็กอยู่นะคะ ยังไม่พอกินสักอันละค่ะ นี่ผักอะไรคะ ผักชีเล็กเนาะ
ที่แล้ว
ชีแล้ว ส่วนนี้ก็ต้นหอม ต้นหอมกำลังจะเปิดกำลังจะเกิดนะคะ ดูวิธีการรดแล้วค่ะ นี่น้ำสระก็เยอะแยะกันอีกน้ำสระก็อยู่ข้างบนนี่ นะคะ น้ำสระก็อยู่ข้างบน ที่ตกป่าของทุกๆคลิปนั่นแหละ แล้วก็ข้างล่างก็ ปลูกผักนะคะ ใส่ท่อลงมา เพราะว่าพื้นที่นะคะ
ยายขุดซะหน่อย
นะคะ ข้างๆนั่นกระเทียมนะคะ
ตรงนั้นล่ะ
อันนี้ก็ข้าวโพด
นับนี่ไหม
มาเบิ่งมองตรงที่เราตักค่ะ นี่ค่ะ อันนี้บ่เป็นน้ำบาดาลนะคะน้ำบาดาลที่จริงก็มีแต่ว่า เอาเก็บกักไว้อยู่ในสระหรือบางครั้งก็บ่เปิดไปทางอื่นนะคะ อันนี้คือน้ำสระนะคะสระอยู่ข้างบนนี้สระจะสูงกว่านะคะ แล้วก็จะท่อฝังท่อเชื่อมตามคูสระมานะคะ แล้วก็มีวาล์วเปิด แล้วเราก็เปิดวาล์ว แล้วเราก็เปล่งเซตสาน้อยคือเหรียญให้น้อยของเราละค่ะ แล้วเราก็มาตักใกล้ๆเนี่ย แล้วเราก็มาตักใกล้ๆ
บ่เห็นสิไหลแห้งมันล้น
นะคะ บ่ให้ไหลแห้งค่ะมันสิล้นสาน้อยสั้น อันนี้คือน้ำ ท่อ จากท่อข้างบนนะคะบ่ได้ใส่แรงหยังใส่แรงความท่วงของโลก คือพื้นที่นี้มันต่ำกว่าสระมันอยู่ข้างบนนี่คือบรรยากาศของ สวนผักคุณยายนะคะ ก็จะเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะคะสำหรับ ถั่วฝักยาว อันนี้เราเก็บถั่วปีนะคะ ถั่วที่หว่านไว้เหรอยาย ได้ปลูกไหมหรือว่ามันเกิดเอง
โอ้ปลูกเลยเอ้า
ปลูกแล้วปลูกตามป่าติ
พอไปเก็บขังพอไป
ถั่วปีนะคะ
กดเลยล่ะ
กดแล้ว
ยื้อยื้อเอา
โอ้ย
ทั่วปีก็อยู่น้ำเส้นละ
ถั่วปี
อู้นพอหน่วยหนึงที่พอเดือนงาบักเขียบพอ พูดนึงพอดึงงาบักเขียบลงมา ก็เกิดน้ำปลาขึ้น
ตรงไหนอ่ะก็ไม่เห็น
อู้นพอย้อนย้อนย้อนทั้งพอ
โอ้ทางนู้นน่ะทางนู้นฝั่งนู้นน่ะ
เออเออ
มดแดง
เดียงละตั้งหัวเธอนะเอาหัวละเธอนะ เอายากไรอะ
มาละ สิพามาเบิ้งนะคะ อันนี้กำลังจิไปเก็บบักทั่วปีอยู่ในป่าอีกนะคะ ป่าสวนหญ้านี่แหละมาเบิ้ง อันนี้คือหญ้านะคะ แล้วก็มีสระคูสระ มีกล้วย ข้างหลังนู่นเป็นสวนของเพิ่นนะคะ เป็นยางพารา นะคะ มีปลา นี่นะคะ ว้ายมดแดง ฟรี แล้วเราก็มา เอามะละกอนะคะ สักสองลูก พริกค่ะ เรามาเก็บพริก พริกหอมนะคะพริกนี้ โอ้ยตาย โอ้ยมดกัด อึ๊บ หมดแล้วขึ้นข้างล่างข้างบน ไปตำส้มตำนะคะ ปลูกไม่เยอะนะคะ ปลูกไม่เยอะแต่ก็มีกินอยู่ทุกอย่าง แต่ว่าก็ไม่เยอะ ค่ะมื้อนี้กับพาชมสวนผักสวยๆของคุณยายของเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็ขอฝากช่องน้อยๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ